ตอนที่เจ้ายังเด็กขนาดเขาแค่ฝึกวิชาครึ่งชั่วยามยังต้องวิ่งเข้าห้องน้ำ10 กว่าหนทำแม่ตกใจจนต้องเชิญหมอหลวงมาเลยคิดว่าเจ้าป่วยอะไรไปซะแล้วเหลียนฝางมาพบกันหน่อย นางคือเหลียนฝางวันหน้าพวกเจ้าพี่น้องต้องอยู่กันอย่างปรองดอง
คารวะฮูหยิน
อนุเฉียว หลานจุนน้อยรีบไปพบท่านแม่ของเจ้าสิไปเร็ว เอ๊ะ
เอ๊ะ คุณชายจุนคุณชายจุน มาสินี่ท่านแม่เรียกท่านแม่เร็วเข้าเอ๊ะ คุณชายจุน ป้าเถาเคยบอกท่านแล้ว เรียกท่านแม่สิ
ลูกจุนดูสิ ถุงหอมนี้เจ้าชอบหรือเปล่า
ได้ยินว่าท่านเป็นลูกอนุแต่ท่านแม่ของข้าเป็นลูกภรรยาเอกดังนั้นท่านไม่ใช่แม่ข้า
หลานจูนห้ามเสียมารยาทนะ ท่านแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าพูดกับลูกจุนเอง ลูกจุนข้าถามเจ้าหน่อยนะท่านแม่ของเจ้าเป็นอะไรกับท่านพ่อของเจ้าล่ะ
คุณชายจุน ป้าเถาเคยบอกท่านแล้วคุณชายจุนต้องจำได้แน่ๆ
ท่านแม่ของข้าเป็นหูหยินของท่านพ่อ
เช่นนั้นข้าเป็นอะไรกับท่านพ่อของเจ้าล่ะ
ป้าเถาบอกว่าท่านพ่อแต่งงานกับท่านท่านก็เป็นหูหยินของท่านพ่อ
ใช่แล้วเช่นนั้นก็หมายความว่าหูหยินของท่านพ่อทุกคนเจ้าล้วนเรียกว่าท่านแม่ข้าเองก็เป็นหูหยินของพ่อเจ้าเจ้าควรเรียกข้าว่าอะไรล่ะ
ท่านแม่
<laughs> เก่งมาก มาลูกจุน นี่คือของขวัญเล็กน้อยที่แม่เตรียมไว้ให้เจ้าข้างในมีดอกไม้แห้งมากมายเลยนะจะดมดูสิหอมมากเชียวละ
หอมจังเลย
ลูกจุนขนมกุหลาบแก้วที่เจ้าชอบที่สุดทำเสร็จแล้วเจ้าอยากกินไหมล่ะ
ฮะอยากกินสิ
ไม่ต้องรีบร้อนเช็ดมือน้อยๆก่อน เช็ดให้สะอาดนะ มาถือไว้นะ
หลานจุนเอ๋ยได้เวลาเรียนตอนเช้าแล้วนะรีบไปเร็วเข้าไปพบท่านอาจารย์ได้แล้ว
เจ้าค่ะคุณชายจุนพวกเราไปกันเถอะ
ไทฮูหยิน ก่อนหน้านี้เพราะว่าฮูหยินรองไม่ค่อยสบายท่านหญิงก็มีครรภ์อีกข้าจึงทำเกินอำนาจของตนช่วยจัดการเรื่องในครอบครัวตอนนี้ ฮูหยินก็แต่งเข้ามาแล้วเรื่องทั้งหลายในจวนควรต้องส่งต่อให้ฮูหยินเป็นผู้จัดการ
ข้ายังไม่คุ้นชินกับกฎเกณฑ์ในจวนเกรงว่าจะไม่สามารถรับหน้าที่สำคัญนี้ได้
พี่หญิงเป็นภรรยาเอกควรต้องเป็นผู้รับผิดชอบดูแลงานบ้านเรือน
ยังไม่คุกเข่าลงอีก ไทหูหยิน ยายหนูคนนี้ขโมยผ้าไหมซูจิ้นจากในวังเคราะห์ดีที่ถูกพบเข้าได้ทันเวลาของพระราชทานนี้จึงไม่ได้หลุดลอดออกไปไทหูหยินได้โปรดพิจารณาว่าควรจัดการเช่นไร
บังอาจนัก คิดจะนำของไปขายรู้ไหมผลเป็นยังไง
ท่านผู้หญิงปลดไว้ชีวิตท่านหญิงปลดไว้ชีวิตด้วยบ่าวไม่กล้าทำอีกแล้วบ่าวไม่กล้าทำอีกแล้วเจ้าค่ะ
พวกเจ้าว่า เรื่องนี้ควรจัดการเช่นไรดีล่ะ สืออีเหนียง เจ้าลองว่ามาสิ ท่านแม่ข้าขออนุญาตถามนางสักหน่อย ทำไมถึงขโมยผ้าไหมสู่จีนพระราชทานนี้ล่ะ
ผู้หญิงโปรดไว้ชีวิตด้วยแม่ของข้าป่วยหนักต้องใช้โสมมาเข้ายา แต่โสมนั้นราคาสูงนักบ่าวไม่อาจซื้อได้จึงจำเป็นต้องขโมยของในบ้านเพื่อเอาไปขายแลกเงิน บ่าวไม่รู้จริงๆว่านั่นเป็นของพระราชทานโปรดให้อภัยบ่าวในครั้งนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะต่อไปบ่าวจะไม่กล้าทำเช่นนี้อีกแล้วบ่าวไม่กล้าอีกแล้วเจ้าค่ะ
ท่านแม่ นางขโมยของเป็นเรื่องไม่สมควรก็จริงแต่ทำไปด้วยใจกตัญญูข้าเห็นว่านางสำนึกผิดแล้วฉะนั้นก็ลงโทษบอย20 ไม้เพื่อให้หลาบจำก็ถือว่าเป็นการสั่งสอนนางแล้ว
ไทหูหยิน เมืองมีกฎเมืองบ้านมีกฎบ้านหากว่าทุกเรื่องล้วนมีเหตุให้ต้องทำกฎเกณฑ์ก็คงไร้ความหมายกระมัง เหลียนฝางคิดว่า ควรจะขายนางออกไป นี่คือสิ่งที่เขียนเอาไว้ในกฎบ้าน
ไม่นะเจ้าค่ะไทหูหยินครั้งหน้าบ่าวจะไม่ทำแล้วในครอบครัวบ่าวยังมีแม่ที่ต้องดูแลไทหูหยินได้โปรดเถิดเจ้าค่ะไทหูหยินได้โปรดอภัยด้วย
เมื่อรู้ว่าเป็นเช่นนี้เหตุใดถึงทำล่ะหากวันนี้ไม่ลงโทษเจ้า วันหน้าจะปกครองคนอื่นได้ยังไง
เหลียนฝางพูดถูกรางวัลและการลงโทษแบ่งแยกชัดเจนนั่นจึงเรียกว่าหลักการปกครองเรือนนำตัวนางไปตามตัวพ่อค้าทาสมา
ท่านแม่การลงโทษนี้ไม่แรงไปหน่อยเหรอ
ไทหูหยิน
นำตัวไป
ไป
ไทหูหยินข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้วไทหูหยิน
เฮ้ยไป
ท่านแม่
ไทหูหยิน
เช่นนั้นก็ย้ายนางไปไว้ที่จวนที่นอกเมืองเถอะ ทำเช่นนี้ทั้งได้ลงโทษนางแล้วก็ไม่ดูว่าพวกเราไร้น้ำใจกับบ่าวไพร่เกินไป
ขอบพระคุณไทหูหยินขอบพระคุณหูหยินเรา
ลุกขึ้น ไป
สืออีเหนียง เจ้าเพิ่งแต่งเข้ามา เรื่องบางอย่างในบ้านยังไม่ค่อยเข้าใจนัก ดังนั้น ให้เหลียนฝางรับผิดชอบดูแลงานบ้านแทนไปก่อน รอเจ้าเข้าใจกฎเกณฑ์ในบ้านแล้ว ค่อยว่ากันใหม่
เจ้าค่ะ ท่านแม่
ไทฮูหยินทำอย่างนี้ได้ยังไงเจ้าค่ะข้าเองก็ไม่เหมาะกับหน้าที่นี้
ข้ารู้ว่าเจ้าลำบากใจ แต่ถือว่าทำเพื่อสกุลสวีเพื่อท่านโห อย่าได้ปฏิเสธอีกเลยนะ
เจ้าค่ะไทฮูหยิน ขอพี่หญิงโปรดเข้าใจด้วย
ไทฮูหยินท่านโหกลับมาแล้วเจ้าค่ะ
โอ้ ท่านโหกลับมาแล้ว
คารวะท่านแม่
ไม่ต้องมากพิธี
เหตุใดท่านแม่จึงเดินออกมา
เอ้ยวันนี้แสงแดดดีเช่นนี้ อยู่แต่ข้างในจวนจนเมื่อยไปหมด ออกมารับแดดซะหน่อยนะ
อ๋อ
วันนี้ท่านโหกลับเร็วเช่นนี้ได้ทานอะไรมาบ้างหรือยังเจ้าคะข้าจะให้ห้องครัวอุ่นรังนกให้นะเจ้าคะ
ข้ากินมาจากข้างนอกเหรอ
คุณชายจุน เอ๊ะ คุณชายจุนช้าหน่อยสิ
หลานจุนน้อย โอ้ทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอหืม
ลูกจุน
โอ้
นี่เป็นเวลาเรียนทำไมเจ้าถึงอยู่นี่ ไหนพูดมาสิ
ท่านโห คุณชายจุนฝึกฝนอยู่ตลอด เขาขยันเป็นพิเศษเลยนะเจ้าคะ นี่พอได้ยินว่าท่านกลับมา เขาถึงได้รีบมาพบท่านน่ะ
เจ้าไม่ต้องพูด มากับข้า ยืนตรงนี้ ทรงตัวท่าขี่ม้า ย่อต่ำอีก เป็นลูกผู้ชายร้องไห้ทำไม นี่ยังไม่นานเท่าไหร่เลยแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ โบราณว่าไว้ผู้สำเร็จการใหญ่ย่อมต้องฝึกจิตใจฝึกร่างกายอย่างหนักเสียก่อนทรงตัวท่าขี่ม้าเจ้ายังทำไม่ได้ต่อไปจะทำการใหญ่ได้เหรอ
โอ้ย เจ้าเนี่ยนะเหตุใดเจ้าต้องเข้มงวดกับเด็กตัวน้อยแค่นี้ด้วยล่ะ เขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเขาไม่ใช่ทหารของเจ้านะ
ท่านแม่ตอนที่ข้าอายุเท่าเขาตอนนี้เขาไม่ได้อ่อนแออย่างนี้นะ
เจ้าพูดเหลวไหล ตอนที่เจ้ายังเด็กขนาดเขาแค่ฝึกวิชาครึ่งชั่วยามยังต้องวิ่งเข้าห้องน้ำ10 กว่าหนทำแม่ตกใจจนต้องเชิญหมอหลวงมาเลยคิดว่าเจ้าป่วยอะไรไปซะแล้ว
ท่านแม่ ท่านจำผิดแล้วนั่นมันน้องห้า
ท่านแม่ข้าถูกใส่ร้าย
น้องห้า คิดให้ดีๆซะก่อนแล้วค่อยพูด
ท่านแม่ลูกจำผิดไปแล้วคนคนนั้นคือลูกเองพี่สีไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ยังตั้งใจฝึกวิชา
อืม <chuckles>